จะไม่ท้อท้อท้อจะไม่ทิ้งทิ้งทิ้งให้เธอรู้ไว้เลย จะรักแค่ไหนจมยงจะมีฟันธงเชื่อได้เลยจะไม่ทำให้เธอต้องผิดหวังต้องเจ็บต้องช้ำต้องเสียน้ำตาจะดูแลอะไรเป็นอย่างดีสำหรับเธอคนนี้คนมีค่าใจใจเลยดูแลรักษาเป็นแค่เธอรักถ้าเราเป็นแฟนกัน เฮ้เฮ้เฮ้ มีและใจดวงหนึ่งให้เธอคนเดียวเท่านี้สัญญาจากใจจะไม่ไปไหนแน่นอนเป็นคำนวณจากใจของคนที่รักบางอ่อนจะไม่ท้อท้อท้อจะไม่ทิ้งทิ้งทิ้งให้เธอรู้ไว้เลย จะรักตั้งแต่จวมยงมันจะมีฟันธงเชื่อได้เลยจะไม่ทำให้เธอต้องผิดหวังไม่ต้องเจ็บต้องช้ำต้องเสียน้ำตาจะดูแลอะไรเป็นอย่างดีสำหรับเธอคนนี้คนที่มีค่าใส่ใจและดูแลรักษาเป็นแค่เธอรัก จะรักตั้งแต่จมยงจะมีฟันธงเชื่อได้เลยจะไม่ทำให้เธอต้องผิดหวังไม่ต้องเจ็บต้องช้ำต้องเสียน้ำตาจะดูแลอะไรเป็นอย่างดีสำหรับเธอคนนี้คนที่มีค่าใส่ใจและดูแลรักษาเป็นแค่เธอรักถ้าเราเป็นแฟนกัน ถ้าเราเป็นแฟนกัน ถ้าเรามารักกัน ขอบพระคุณทุกรางวัลน้ำใจนะคะ และขั้นมาน้องมากอายเสียพิษไผอยู่วะน้อง ฟอนผู้สาวฟอน เฮ้ยเฮ้ย โสดชั่วคราวหรือไอเป็นบ้าเมียเพลอมาอีแล้วเดินแล้วจังเป็นเทสบตามาแมนแมนอยากได้เป็นแฟนแท้ละวะมองสายตามาสั่นผวาหัวใจโสดชั่วคราวหรือไอเป็นบ้าแฟนเพลอมักแล้วเด้อโอ้ยไออย่าเทแห่งลายเมาแฟนแฟนอยากลองจับแขนจับไหล่ถามทางใจว่าเป็นแฟนไผ่ ไป เออ เคยที่บ้านไหนน้องคุณพี่เคยที่บ้านไหนน้องคุณพี่น้องเซลแบบนี้น้องเซลแบบนี้ทำมือสีวันจอบ่มองขอให้เป็นโสดบ่มองขอให้เป็นโสดสาธุได้โปรดสนิทานได้ไหมจันดังจะตามตามแค่จันดังจะตามตามแค่ให้เป็นจริงได้ไหมไอ้อย่าเป็นแฟนใครรู้ไหมว่ามันตามตึงตึงรู้ไหมว่ามันตามตึงตึงพอนับหนึ่งละอดไว้เด้อหัวใจยันได้ลองเซ่เขาใส่ยันได้ลองเซ่เขาใส่คนหมายหัวใจสมิทไผ่เนื้อบ่อไม้น้ำจอกระตำต่อลมกวน หมายน้ำชากับตำต่อลมทวนไอเข้ามาใส่สนเด้อจ้าอย่าเมินเป็นพวกเพิ่นบ่น้อยอยากเดินไปทางสาวหมอลำคือน้องนี่ก็ยังเขินแอบเสียวใจก็ยันแต่พอกระเทินเป็นสู้เพิ่นมันบ่สะบันหัวใจผิดผู้ใดมักไอผิดไผอยู่บ่ผิดไผบ่ว่าสิทุ่มเทใจถ้ายังโสดก็กลัวสิดีต่อใจ หรือแฟนใครหรือหรือเป็นแฟนใครก็ขออภัยหลายๆเด้อ เฝ้าได้มั้ยนี่เฝ้า พอเจอละมันตำใจถึงพอเจอละมันตำใจถึงอยากดึงแขนอ้ายก็ใส่ดึงอ้ายก็ใส่ผิดไผละผิดไผอยู่บ่มักอ้ายละผิดไผอยู่บ่น้ออ้ายผู้ไม่มานะนวลในเป็นแฟนใครหรือเปล่านะนวลในเป็นแฟนใครหรือเปล่าหรือไม่เขาเฝ้าคอยอยู่บ้าน รอคำยืนยันอยู่เด้ออายอยู่เด้อ อาย ขอบพระคุณรางวัลน้ำใจค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจส่งมอบให้กับพวกเขาทีมงานในมือนี้ค่ะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
นี่โทรศัพท์ผมความจำเต็มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าจะขอแฟนไปซื้อใหม่นะครับวันนี้ เธอ โทรศัพท์ความจำเต็มขอซื้อเครื่องใหม่ได้ไหม
จำได้บ่อายจะได้บ่อายครั้งหนึ่งที่เราเคยไปท่องเดินทำถิ่นภูลังกาเมืองหินสามวานจังหวัดบึงกาฬเมื่อปีผ่านมาให้น้องบอกย้ำคำว่าฮักกีฬานาปูเออเลอบ่จำบ่เจอจากหน่อยแน่บ่เส้นปูนะคะนั่นน้อนกเจ้าก็สัญญาคือคือแถมยังลอยเกาะตลอดมองเห็นชัดจนคนลือยำหาเปลี่ยนเบอร์มือถือเปลี่ยนทุกอย่างเบอร์ทางติดต่อ หรือว่าลงไปในเมืองบางบอดถึงมีหญิงและแม่กำหนดให้อยู่ตรงนั้นสันบอถ้าหากว่าแม่นแล้วอายเป็นหยังเงียบดังแค่นอก้อนหินสามบ้านยังอยู่เคียงกันพร้อมรูปแต่พอแต่น้องนั่งเหงาก็ต่อกินหอดไปเที่ยวฟ้าเบกากินหอบ่อายกินหอดบ่อายมือนี้บึงการดังหลายคนแห่ไปไหว้ปูนาคาก็เหลือแต่อายเองจอมแห่งซองก็บ่เห็นมาจุดธูปบักเส้นนาคาใหญ่สัญญา อีลาเป็นมันเน ฟอนผู้สาวฟอน หรือว่าลงไปในเมืองบางบอดถึงมีหญิงและแม่กำหนด ให้อยู่ตรงนั้นสั่นบ่ถ้าหากบ่แม่นแล้วอายเป็นหยังเงียบนั้นแท้นอก้อนหินสามก้อนยังอยู่เคียงกันพร้อมรูปแม่พ่อให้น้องนั่งเงาก็สอดเธอตอบมารอ ฟ้าเบกาคิดพ่อบ่อายคิดหอดบ่อายมือนี้บึงการดังหลายคนแห่ไปไหว้ปูนาคาคนสัญญาห่างคิดหอดจังหินภูลังกาจุดธูปบอกเส้นนาคาใหญ่สัญญา อีลาเป็นมันนะ